โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อน แล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อน และนี่คือธาตุทองซาวของแท้ปะกูนั่งมองดาว ถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูทำให้ธาตุทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกู
เฮ้ย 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 กูติด ไอ้เหี้ยติด โอเคผมนะชอบสำหรับใครที่อยากจะ ที่ ผมไม่มีสูตร ผมหาสูตรร้านไหนดีไม่นี่ผมไม่มีร้านสูตรทำไม่มีอะไร สามารถร้านสูตรนี้ได้ผมเป็นสปอนเซอร์ผมเอง TK Shop TK Shop นะครับ ก็เป็นร้านที่ แต่ว่าเป็นร้านที่ฟีนิกซ์ก็ทำด้วยเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ก็จะมีนี่ผมมีทั้งสูทชายสูทหญิง เกาะ ฮูด เสื้อยืดสูทหญิงก็มีซองปืนก็มีซองมีดก็มีนะผมแล้วก็หน้ากากเกาะโลโก้ ครับแล้วก็หัวคาบุกินะครับผมแล้วก็ ผ้าพันคอแบนเนอร์ก็ทำด้วยแล้วก็วาดแนวการ์ตูนด้วยนะครับผมสำหรับพี่เขา นะครับผม แล้วก็ ส่วนราคานะครับผมราคาก็ไม่ค่อยแพงมากก็ตามนี้ผมราคานะครับผมก็ถึงว่า ไม่ค่อยแพงแต่งานวาดอาจจะแพงหน่อยถ้าแบบอยากเน้นสวยเน้นอะไร ถ้า ส่วนถ้าใครเอาง่ายๆผมถ้าใครไม่มีร้านไม่มีแบบพี่ผมไม่อยากผมมีแก๊งเนี่ย แต่ผมไม่มีสูตรผมหาร้านไหนดีร้านนี้ครับผม TK Shop นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างผมใครอยากจะทำสูตรลงสูตร ไม่มีสูตรใส่ มาที่นี่ได้นะครับผม ครับ TK Shop
ตายแน่
45นะเจาะขมับทำหัวมึงโล่งไข่โป้งไทเทกระโดดเข้ามาในชุดโมงไข่โป้ง45นะเจาะขมับทำหัวมึงลงมึงอยากตายด้วย 4-4 หรือว่า 4-5 ส่งญาติโยมเข้ามาก่อนแล้วส่งพระสงฆ์เข้ามาท้าย มึง damn motherfucking right กูประสงค์ร้ายกูฆ่ามึงตายเหมือนแอนแทรกหรือว่าผงลาย ถุยแรป split your mug ทะลุไส้ทะลุพุงทะลุกัด flip a thug กูยิงไม่แม่นเพราะฉะนั้นกูยิงเช็ด ทะลุเวสทะลุทีวีใน headrest กูใส่พระฟักเกาะกูนะ head west สองช็อตหนอหนอซื้อตัวละ head west ใจเสาะเจาะกลอทำหัวมึง headless เน็ตเน็ตไม่เช็ดไม่จบเกมแบบเช็ดเน็ตเด็กใหม่ฟักกับใครมึงเสือกไม่ดูเลย เตรียมตายเลือกปืนดูในเมนูเลยไทยเทเอเอเลยนอนในรูเลย ตัวเป็นรูเลยแม่มยังไม่ดูเลยไข้เฮียอะไรรักษาไม่ค่อยหายไข้แบบที่หมอและพยาบาลต้องลองว่าชิปหายไข้แบบที่มึงเป็นแล้วไม่ต้องคิดหายลิดหายวิกหายดูดีๆเพราะไข้โป้งเอเอกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้ง45นะเจาะขมับทำหัวมึงโล่งไข่โป้งไทเทกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้ง45นะเจาะขมับทำหัวมึง
ให้กิฟเงินอับบาทเดียวให้กูไอ้เหี้ย
น้องรักมึงไงสัส
มีใครรับซื้อเหรียญ AFK ไหมครับมีใครรับซื้อเหรียญ AFK ไหมครับผม
rate เท่าไหร่ครับ rate เท่าไหร่
พี่เสนอมาเลยครับเสนอมาเลย
50
อะอะไร50วะ
เหรียญ AFK
อ๋อ
ไหนคน
มีเงินแดงขายไหมครับมีเงินแดงขายไหม
ไหนคนไหนพี่คนไหนพี่ใครเหรียญ AFK คนไหนครับมาหาผมได้มา
เขียวครับหัวเขียวครับหัวเขียวครับ
มาผมได้มาผมได้ผม คนนี้ครับยกมืออยู่ครับคนนี้คนนี้
ผมวิ่งไปแล้วไม่ใช่กูทำไมเสียงเหมือนกูล่ะ
ไม่
พี่ใครที่ขายเหรียญ AFK มาหาผมมาผมยกมืออยู่ผมยกมืออยู่พี่ ผมต้องการ24อ่ะพี่ พี่คิดมาเลยพี่
เอากี่เหรียญนะครับเอากี่เหรียญนะ
24เหรียญครับ24เหรียญ
ฟรีผมไม่ขาย
อะไรนะครับ เท่าไหร่อ่ะพี่
ผมไม่ขายผมไม่ขายไม่ขาย24 เหรียญผมไม่ขาย
อ่าโอเคครับ
ไปดิมันก็ไปดิมันก็ไปคนเดียวสิ มันก็ไปสิเฮ้ยเฮ้ย
ไปเทรดที่ตลาด
เตะที่ตลาดทำไมอ่ะ
เอ้ยมันตีดีได้สองอันเลยเดี๋ยวกูให้อีกสองอันตีกันเองนะ
มาเดมาเดมาเด
ไม่งั้น แต่งั้นหน้าพี่ได้อยู่
ไปไหนล่ะไอ้สัส
เฮ้ยบัตรประกันมันตีแตกด้วย
ใช่ตีแตก
ได้เวลา ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้วใช่ไหมน้องพี่ น้องพี่มันได้เวลาแล้วใช่ไหม ได้เวลาแล้วใช่ไหม ได้เวลาแล้ว วะ ได้เวลาแล้วใช่ไหม มันได้เวลาแล้วใช่ไหมมันได้เวลาแล้วใช่ไหมได้เวลาแต่งตัวน่ารักแล้วกูมา นี่ พร้อมตลอด ได้เวลาแล้วใช่ไหม มันได้เวลาแล้วใช่ไหม เปิดเพลงนี้ก่อน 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 มันถึงเวลาแล้วใช่ไหมน้องเวลาแล้วใช่ ไปดิไปดิ
โยและนี่คือเสียง
นะ ได้เวลาตีละ
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิมก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาวของแท้ปะกูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูทำให้ธาตุทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคน
เฮ้ย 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 กูติด ไอ้เหี้ยติด ไอ้เหี้ยติดไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยแม่งกูติดคุยเถอะ กูตีไม่ฟูติด ไอ้เหี้ยกูตีไม่ฟูติดเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย แม่ ว่าไงน้องว่าไง
ตึงอ่ะโคตรตึง
รออะไรอะขอผมตีไม่ฟูติดอะเออตึงจัดแค่นั้นแหละ โคตรตึงโคตรอันตรายอะ อะไร
พี่เช็คให้หน่อยดิเขาบอกว่าเนี่ย
เขาบอกว่าอะไร
เขา
เขาบอกอะไร
เขามาหาพ่อพ่อเขามี story
ไอ้เหี้ยท่านผู้ชม ไม้ฟู ไม้ฟู มันเป็นเหี้ยดิกูกำลังโชว์ไม้ฟูเลย เหี้ย ไม้ฟูติด กูตีไม้ฟูติด กูตีไม้ฟูติดแบบตึงๆกูตีไม้ฟูติดแบบตึงๆไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูตีไม้ฟูติดแบบตึงๆน้อง น้องชายพี่ กูตีไม้ฟูติดแต่ตึงๆไอ้เหี้ย
ไม่มันจบไปแล้วนะไอ้เหี้ยจบไปก็ไปดูได้นะ
กูตีไม้ฟูติดแต่ตึงๆโคตรตึงไอ้เหี้ย
ฮะมีทีม
กู
ไงอ่ะ
ตอนนี้กูหวานเจี๊ยบแล้วกูแบบ ไม่อะไรมากแล้วกูตีไม้ฟูติด ตอนนี้น้องพี่ตีไม้พี่ตีไม้ฟูติดแล้วน้องแค่นั้นแหละ แบบตึงๆด้วย จะต้องแบบหวานเจี๊ยบแล้วตีไม้ฟูติดอะตอนเนี้ย
น้องน้อง
หวานเจี๊ยบเลยนะ แค่เปิดท่าซองซาวมันเปิดติด อะไรวะน่ะบอกว่าจะตีต่ออะไรวะน่ะ ไอ้เหี้ยตีไม้ฟูแบบติดตึงๆตีไม้ฟูติดแบบ